เพิ่นสิมาเทใส่บ่อนทางอันนี้เนาะ พอติโต
ตัวเดียว ตัวนี้ของแม่เฒ่านี่
ทางนี้ห้องแม่เฒ่า
แม่น ให้แม่เฒ่าแล้วจังฮอดนี่ก็ได้ ของเรามาลุกแต่เช้า
แม่น จักสบายเนาะ นอนใส่กะ บ่แก้วเพิ่นใส่งามๆ พี่น้อง ขึ้นเทื่อแรกเพิ่นว่าได้ ใส่ลักเลยเนาะ นี่โต เพิ่นใส่รถยกผู้ใดพี่น้องเอ้ย โดยกราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ เนาะ มื้อนี้ก็ช่วงยามแลงๆ พี่น้อง มาดินแม่ตู้คำเพิ่น ตอนเช้าก็ไปเวียกเนาะ บ้านสายบุญนี่แหละ ไปหาอันเอื้อยหล้าเพิ่น แล้วก็พอดีมาแล้วก็ไปซื้ออันแนวอยู่แนวกินให้ทางอันช่างเพิ่นเนาะ พอดีมาฮอดแล้วก็มาบ่ฮอดซ้ำพี่น้อง พอดีช่วงยามแลงๆ เนาะ รู้สึกว่าไคแหน่แล้วก็เลยเข้ามาหาแม่ตู้เพิ่น แล้วก็มาถ่ายคลิปยามแลงเนาะ ทางช่างมันก็เฮ็ดเวียกอยู่ตอนนี้ก็เจ็บท้องพี่น้อง อ้อ เจ็บแฮงอีหลี จนนอนในข้างทางเนาะ แบบว่ามันไปบ่ไหวเลยหั้นนะ เจ็บคือแบบ มันแบบในตนโตเฮานะ ทั้งเจ็บทั้งเมื่อยเนาะ <coughs> คอก็เจ็บๆ หน่อยหนึ่ง โดย เอาจังใดกะ ไปเบิ่งแม่ตู้คำพี่น้อง เพิ่นตัดไม้เนาะ ทางช่างมันก็พากันมาเฮ็ดเวียกอยู่ ช่วงยามแลงๆ แล้วเนาะ โดยพี่น้องเปิดภาพมาเนาะ บรรยากาศยามแบบแลงๆ หน่อยหนึ่งแล้วพี่น้อง ทางน้องตูนเพิ่นกะสิเตรียมเอารถออกแล้วอันนี้เนาะ เอาสบายดีเด้อน้องตูนเด้อ โดย ว่าดีเด้อ มื้อเช้านี่ก็ขับมาเองบ่ สอนแม่เฒ่ามานำอยู่บ่ แม่เฒ่าก็ขี่มานำบ่เช้านี่ ป้าเก่งแท้บัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ รถกับพี่น้องไอ้หนทางบ่อยากอันนั้นปานใด กินข้าวกับหยังตอนเที่ยงนะ ลาบ เออ กินได้ กินได้ กินลาบซี้นนั่นแหละเนาะ <laughs> บ่ได้มากินนำซ้ำพี่น้องเอ้ย ยามเที่ยงก็ได้ เจ็บท้องแล้วก็พากันนั่งในทางนะ นอนแล้วน้องราตรีนะ พอดีทั้งผู้วงเพิ่น <laughs> นั่งเป็นหมู่ เอาสบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
เพิ่นก็ตัดไม้เนาะพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วบ่แม่เฒ่า
หลายเติบเลย ได้รถนี่
ว้าติโตไวเนาะ เดี๋ยวก็ได้มาแก่เอาอีกแล้วเนาะนี่
เออ มื้ออื่นก็มาแก่แล้ว
เพิ่นก็หาตัดเครือพี่น้องเอ้ย คนออกไปนอกเนาะบัดนี้
หน้าได้มานำ
โดยเพิ่นมานำบ่
เพิ่นมานำ เพิ่นตัดพื้นได้หลายเด้
เพิ่นเห็นว่ามันมีพื้นแล้วเพิ่นก็เลยเข้ามานำแล้วเนาะ
เออ เพิ่นมีพอ
โดย คอยตัดไปหั่นแหละ เครือหน่อยพี่น้อง มีเครือนำ ไป เดี๋ยวถือสอยเจ้าโดนนี่ เพิ่นก็หาตัดเครือแถมแคมป่านี่แหละเนาะ เพิ่นก็เตรียมอันสีเอารถออกได้พี่น้อง อันนี้ก็ <laughs> จะน้อยก่อนมันก็เริ่มห่มแล้ว ค่ำเลยใครเนี่ย ว้าตั้งแต่เช้าจนค่ำพี่น้อง หากะเช้าเจ็บน้อยหนึ่ง จนบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะหากินหว่างค่ำนี่แหละ
ยังไม่กินข้าวยังกระเพาะ เจ็บแล้วกระเพาะแล้วข้าวไม่ได้กินข้าวเช้า
เขาเคยเจ็บหอบเดือนมาแล้วก็เจ็บ ป้าพี่น้องทางสร้างมันก็ รวดเร็วทันใจแฮงเนาะ ใส่บล็อกแก้วได้สามสี่แถวเลย ป้าพื้นแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้หลายแล้วแม่เฒ่าเนาะ มื้ออื่นนี่ก็พอโหลดแล้วนี่
มีพ่อบ่จำเนาะ
สำนี่ก็พอแล้วบ่มื้อน่ะยังสวดเนาะ ไผสิมาแก่ลุงแหล่บ่
จากนี่คือตาคุณ
ลุงคูณ
เอาไว้ที่เจ้าว่าพ่อ
พอแล้วสำนี่
เนาะ
ถึกแท้ก็ช่วงยามแลงแล้วมันจังบ่อันไหนแต่ว่าเรายันเราเมื่อเฮือนก่อน ยันเราไปตัดไม้เนาะ
เจ้านี่จะได้พัฒนา
เราขวาดทานแล้ว โดยแม่เฒ่ากินข้าวแม่งตอนเที่ยงแม่เฒ่า
ว่า
กับลาบนะบ่เนาะ ซื้อลาบพัดว่าบ่ได้มากินนำกันซ้ำพี่น้อง <laughs> บ่ไหวแฮง ไวแฮงอลิสร้างเพิ่นเฮ็ดกันเนาะ ใส่บล็อกแก้วแล้วพี่น้องตั้งอัน วงกบก็สิแล้วเลยเด้อค่ะ ไม้ก็หาตัดตามป่าตามดงเลยเนาะพอได้อยู่
ได้
เมื่ออันอยู่พุ่นก็กองแล้วหรือว่าไม่เท้าพื้นหรือว่ายังอยู่
ยังอยู่แหละ
ยังบ่ทันนั่น ไม้ยังบ่ทันพอเนาะ มันบ่เบิด เพราะว่าอัน
เต็มเลยแล้ว
ได้จักโหลดแล้วรวมเบิดนะ
เออมันนั่นมัน4 โล 5 โล
ตัดอัน นี่ก็มาหลายมือเติบพี่น้องเพิ่นก็ได้พื้นสองโหลดแล้ว <laughs> ได้มาผัดดีกว่าอยู่แล้วล่ะเนาะ
เออดีกว่า
มาตัดผัดว่าได้ซื้อได้เพิ่นก็หักบ่ได้เฮ็ดเบิดมือดอก เพิ่นเมื่อยแล้วก็เศร้า เพราะว่า ทางน้องตุนเพิ่นก็ มาได้อยู่ซุมื้อนี้เนาะใครแน่ เมื่อจังบ่เมื่อย <laughs> ให้เพิ่นซ่อนเมื่อพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามื้อใดเพิ่นเมื่อยก็ได้ย่างถ้าว่าบ่ทันไปหาเพิ่นก็ แต่ว่าอันนี้ทางเอื้อยแอนนาก็มาเช้านี้เนาะ กระเป๋าหายทานเพิ่นก็เพิ่นเก็บอีกเลย มีเครือแล้วก็ไม้น้อยเนาะรวมกัน อันนี้จะถอดอะไรใส่สักตัวนี้นะ ต้นใหญ่ๆนี่
นี่นะ นะพระนันชา
คือว่าเห็นกระเป๋าในหันนะเจ้าบ่ไปเก็บเอาด้วยนะ
เก็บไว้เลย
เก็บหรือบ่เราตัดบ่ซะ เราเฮ็ดใหม่นะกี้นี่
อันนี้ก็เอามาเว้น
เพราะว่าเวลาควัดทานแล้วบ่มีฮอดกระเป๋าเนาะ <laughs> กระเป๋าหายทานก็อึดก็ได้
อึด
พี่น้องยามแลงมันก็เฮ็ดได้หลายเติบไปแล้วนี่ โอ้ งามงาม เพิ่นก่อขึ้นก็จนสุดแล้วเนาะ ไวเลย ไวเนาะแม่เฒ่าเนาะ <laughs> อากาศก็ฮ้อนฮ้อน
ได้ว่าเจ็บท้อง
โดย เซาแล้ว
ถ่ายถ่าย
สบายดีเด้อ
สบายดี
เซาแล้ว เจ็บแต่เช้านี่ <laughs> ทางช่างเพิ่นก็ยิ้มไปเปื่อยเนาะ เซาเลยเจ็บโดนเลยเนาะ ทาง
มันเป็น
อ๋อ
มียาดีบ่
เพิ่นก่อเรียบร้อยเลย
ฮะ
ฮะ
มียาดีบ่
<laughs> บ่มี บ่ได้กินหยังเลยเด้ ทางในเพิ่นก็ก่อเนาะ จับระดับเชือกบ่ ทางนั้นก็ผสมปูนเลย อ้อ เหล็กตะปูหั่นนะ หลายนี่ เด้แม่เฒ่ามีอยู่เด้ เราหากะผสมกินนี่ บ่กระเป๋า เว้ากระเป๋าหายถ่านเด้ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ เบิดปูนนี่ก็พอแล้วบ่ อ้ายวันทอง สบายดี
สบายดี
ยกโป้บ่ สู้ สู้เองบ่
มันสู้แฮงแล้วตอนนี้มันบ่ไหวแล้ว
เมื่อยแล้วเนาะ
บ่เป็นนะ
แต่สิเช้าเลยติ ค่ำเลย
แม่น
เฮ็ดแต่เช้าจนค่ำเนาะ ก็ต้องสู้ๆแหละ <laughs> ติโต ปูนเบิดนี่ก็พอแล้ว
เอาไว้เลย สั่นจังสิเด้อ แต่ว่า
ที่ทางยางบ่
มันจั่งบ่อันนั้นเนาะ เวลาฝนตกนะ มันจั่งบ่อันเละว่ะ <laughs> คาหินเนี่ย เพิ่นสิมาเทใส่บ่อนทางอันนี้เนาะ พอติโต เวลาฝนตกมาเพิ่นว่าย่างแล้วก็เปดเปดไปอยู่พี่น้อง เพิ่นเลยใส่แบบนี้แล้วก็เขี่ยให้มันอันนั้น ในหั้นกะอันนั้นเด้ ว่าในหาบ่ใส่บ่ นี่ไว้ให้น้ำไหลบ่ในห้องนะ เพราะว่ามันอันนั้นเนาะ
ยังไม่เขาแล้วกัน แกล่างไง
<laughs> มาเบิ่งทางในก่อนพี่น้อง โอ้ย ปลาติดตัว เย็น ว้าเพิ่นเทคานไว้ กว้างคักอะไรบัดนี้ ทางพ่อมันก็แก่เสื้อคักชนะ
ซ้ำจะติดน้ำบุ้ง
<laughs> มันจะบ่ฮ้อนบ่
โอ้ยฮ้อนเลยจะแก้เสือนะ
พอสร้างเพิ่นพี่น้อง
ตอนนั้นจะล็อกก่อน
เพิ่นเคยอันแก่เสื้อแบบนี้เนาะ แฮงอากาศร้อน หลายห้องคักอันนี้เนาะ ในหันก็ยังสิตั้งอันนั้นอยู่บ่ตั้งวงกบอยู่เนาะ
บ่ใช่ลูกแก้ว
ใส่ลูกแก้วก่อน
เอาน้ำเลย
โดย
ตัวนี้ก็วงกบตัวเดียวตัวนี้ของไม่เท่าเลย
เออทางนี้ห้องไม่เท่า
เนี่ยให้ไม่เท่าแล้วจะงอนี่ก็ได้เขาเรามาลุกแต่เก่า
แม่นจะสบายเนาะ <laughs> นอนใส่กะ บ่แก้วเพิ่นใส่งามๆ
พูดห้องเจ้าจะสิเดียว
<laughs> เพิ่นหลักส่องเบิ่งมาทางนั้น
มันหลักซองมือหัวอยู่
<laughs> แม่เฒ่าผัดลุกแต่เช้าได้ผู้เฒ่าเนาะ
เออแล้วสิลุกมาร่างไฟแล้ว
เออ อากาศหนาวแฮงคักแหละ ซำนี้ก็ถือว่ากว้างขวางแหละ เพิ่นก่องามๆ เพิ่นจับระดับอันเพิ่นสิเหน่งเสือกไว้อัน ก่อผาเนาะ ทางนี้ก็ตั้งแต่ว่าอันนี้นั่น ยังสิใส่อีกบ่ทรายหรือพอแล้ว
เอาตัวนี้มัน
พอแล้วเนาะ มันก็เต็มแล้ว
มันจะตั้งมา เออนี่มันตั้งนี่
โดย เพิ่นหากะเทปูนใส่มื้ออื่นมันก็จังได้อันนั้น
มือก่อตัวนี้ โอ้ยหอนที่ใต้แล้ว
อากาศอ้าวอีหลีมื้อนี้ พอเพิ่นแก้เสื้อโซ่แดดเลย <laughs> ทางหน้าเพิ่นก็ล้างเครื่องของแล้วพี่น้องค่ำเลย ไว้เฮ็ดมื้ออื่นอีก เสียงโทรศัพท์ไปได้ทางนั้น
เทียนขึ้นมา ติดจักสีดครับ
มันจังสะอาดเนาะ เพิ่นทำความสะอาดไว้แล้วค่ำแล้ว แม่เฒ่าเพิ่นก็เก็บกระเป๋าไว้เมื่อหายทาน ทรายก็ยังหลายแฮงเนาะพี่น้อง เพิ่นยังสิมีแนวใส่อยู่ได้นี่ เบิ่งทางนี้ก็ เฮือนแม่เฒ่าเพิ่นก็งามงามเนาะพี่น้อง แล้วกว่านี้แฮ่งสิงามคัก อันนี้ก็ก่อยังบ่ทันสุดซ้ำ ช่างเพิ่นก็เฮ็ดแบบไวทันใจแฮง เพราะว่าช่วงหลังๆก็ฝนตก วานนี้ก็ตกเนาะ ช่วงแลงๆนะ มื้อใดฝนบ่ตกเพิ่นก็เฮ็ดเบิดมื้อเลย เลยแล้วไว ได้อยู่เฮือนงามแล้วบัดนี้เนาะ ทางแม่เฒ่าก็เก็บเครื่องของสิกลับบ้านแล้ว น้องตุ่นก็เอารถมาออกมาเลยเลย เอารถออกเลยบ่ ได้บ่ หรือว่ารถเฮาตันบ่ เอารถออกนะเฮ้ย เพราะว่าเพิ่นสิเอารถออก รถข่อยตันทางเพิ่น ไปหน่อย เจ้าซ่อนได้อยู่ติมื้อนี้
ยังบ่ได้ไป
ได้บ่ <laughs> ให้ผู้วงเพิ่นเอารถออกก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะน้องตุ่นเพิ่นสิเอารถออกแล้ว พาแม่เฒ่ากลับบ้านแล้วบัดนี้ มายามค่ำพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเวียก พอดีเพิ่นเซาเมื่อย <laughs> เห็นบ่กระแจนะ น้ำมันรถเจ้ายังบ่ ฮะ เออ ยันว่าเบิดเลย ได้บ่
เอ้า เหยียบสาดขึ้นละบัดนี้
โอ้ แม่เฒ่าก็ เพิ่นเอาอันนี้สิไปไว้อยู่พุ้นบ่แม่เฒ่า สิเอาไปไว้ให้ช่างเพิ่นว่า แต่ละเทื่อเพิ่นก็เอาไปไว้เนาะ ค่อยเอาออกเด้อ พาอยู่ออกเลย <laughs> ได้บ่ ค่อยๆเบรกนำ เพิ่นขี่ออกได้อยู่เนาะ ถ้าน้ำมันเบิดก็ไปใส่น้ำมันกะ ยังบ่ทันปิดดอกส่ำนี้ 5 โมงพุ้น กล้าไปใส่อยู่บ่เลย ค่อยไป อยู่เบื้องนี้ บ่ได้ข้ามทางดอกพี่น้อง มีแต่ว่าไต่ตาเลี้ยวเข้า ใส่ตั้งแต่มื้ออันเฮาพาจะไปใส่พุ้นบ่ ว้า กุ้มดนเนาะ 50 พัน ใครแต่เพิ่นขับได้แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่เก่ามันบ่ค่อยมีแฮงเพิ่นว่า วันนี้ขับได้ก็ถือว่าดีแหละ ค่อยไปค่อยมา เพิ่นก็เซาเมื่อยแล้วค่ำแล้วเนาะ ยามเพิ่นเฮ็ดแต่เช้าๆพุ้นแหละพี่น้อง มีแต่พักกินข้าวเที่ยง เพราะว่าเฮามาแต่ละมื้อก็มื้อใดบ่ทันก็ไปซื้อแนวกินให้เพิ่นเนาะ มื้อใดที่ว่าบ่ได้มีเวียกก็เฮ็ดแนวกินซอยแม่เฒ่าหั้นแหละพี่น้อง เพิ่นก็บ่มีผู้ซอยแม่เฒ่าก็ได้ เพิ่นมาเพิ่นก็ตัดไม้อีหยังอยู่นี่แหละ ตัดไม้เมือเผาถ่านอยู่พุ้นอีก เพิ่นเจาะอันนั้นพี่น้องเอ้ยเจาะเสาเพิ่นสิ ใส่เหล็กเนาะเจาะเสาใส่เหล็ก ยามค่ำเพิ่นก็เฮ็ดเนาะเพราะว่ามันก็ยังบดอยู่มันจั่งบ่เมื่อย ได้ใส่หลายอันเนาะมันต้องสี่รูอีก แม่เฒ่าเพิ่นก็สิซ้อนเมือนำพี่น้อง <laughs> ติดรถกะแวบๆจักเป็นแนวใดเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยหน่อยหนึ่งว่ะย้านซ้อนบ่ได้ว่ะได้ตอนเช้าพี่น้องยามแลงนี่บ่อยากโอเค <laughs> บ่ค่อยโอเคปานใด <laughs> สิให้แม่เฒ่าขึ้นนำเฮาบ่ เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ ธรรมดาเอามื้อเช้านี่เป็นจั่งใดคือมาได้
มาได้
อ้าวตอนแรกแล้วเป็นหยังบัดนี้ บ่ได้เป็นหยัง <laughs> ย้านว่าอันเมื่อยๆเนาะ เพิ่นขึ้นตอนเช้าเพิ่นขึ้นมานำกันเนาะ ผู้วงพี่น้องสบายดี มานำกันแล้วก็เพิ่นก็เจ็บป้างท้องว่าเพิ่นเอิ้นป้างท้องเนาะทางข้างๆนี่หั้นนะ ช่วงเนาะบ่ฮู้ว่าอันแบบย่างเฮาย่างหลายมาพี่แล้วก็เพิ่นย่างไปเอาถ้วยไปเอานั่นเอานี่อยู่บ่ได้ค่อยนั่งก็เลยเจ็บ มีแต่คนเจ็บ <laughs> มาก็ได้ แม่เฒ่าเพิ่นยังเก็บเครื่องอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันมาอยู่เพิ่นอยู่ทางในพุ่นแหละ ท่าเพิ่นก่อน สร้างมันก็ยังเฮ็ดอยู่ มาช่วงยามแลงแหละพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังก็ได้หลายขั้นตอนเติบแล้วเนาะ เฮาก็บ่เห็นช่วงเพิ่นเฮ็ดซ้ำ เพิ่นก็สิก่อขึ้นอีกเด้อหั้นเนาะ ช่องลมเพิ่นก็ใส่ได้หลาย <laughs> ไปแม่เฒ่า โอ้กระตาเพิ่นกันเนาะ ติบข้าวบักใหญ่ ผ้าเพิ่นก็บ่เสื่องไว้ได้เอาเมือนำเด้อพี่น้อง เอาเมือนำบ่แม่เฒ่า ว่าคือบ่ผากไว้นำสร้างเพิ่น อยาก เมื่อฝนว่าซะ ถ้าจากฝนก็เอาเมือนำ แม่เฒ่าคิดละ สิปะไว้ไสดีเพิ่นสิว่าแล้วเนาะ เอาไว้ก่อนเฮ้ย ไป ให้ผู้วงไปก่อนก็ได้ <laughs>
ไปเนี่ย เรียนมาใหม่
ค่อยๆไปเด้อหนทางอยากมื่นได้พี่น้องฝนตก ให้เอาขึ้นน้ำจับบ่ ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้ได้บ่สินั่งอยู่ไสได้บัดนี้เนาะ <laughs> ลองกันเด้อ
ได้บ่ ปล่อยไปเด้อ พร้อมบ่
ได้ไปเลย ที่จะให้อันแม่เฒ่าไปก่อน ลองขึ้นน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องขึ้นเทื่อแรกเพิ่นว่าว่าได้ แต่อย่าพาล่มแล้วกัน <laughs> เออได้อยู่เนาะ ให้ผู้วงซ่อนน้ำแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ กลับบ้านก่อน เพิ่นขับเก่งเด้อพี่น้อง สอนก็ได้แล้วบัดนี้เริ่มเก่งแล้วเนาะ ทางผู้ก็เพิ่นใส่ลักไฟเลยใส่ลักไฟเลย เพราะว่าสิมีคนมาอยู่หลายแล้วพี่น้องเพิ่นก็เริ่ม ใส่ลักเลยเนาะป้านี่ตัว เพิ่นใส่รถยกผู้ใดพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นก็ขับเก่งเก่ง <laughs> ปล่อยขับไปเนาะ สอนน้ำเพิ่นก็ถือว่าโอเคเนาะเยี่ยมอยู่ ปล่อยไปเด้อ ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้ว ไปเตาถ่านพุ่นแหละพี่น้อง <laughs> ไปส่งแม่เฒ่าอยู่เตาถ่าน ให้ผู้วงเพิ่นขับแล้วก็ทางน้องตุ่นเพิ่นก็ขี่กับน้องราตรีเนาะเพิ่นก็ซ้อนได้อยู่ก็เลยลองขึ้นนำเพิ่น ปล่อยไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ ใครแต่ว่าบ่เป็นวัยรุ่นใจร้อนเนาะ <laughs> มาฮอดเตาถ่านแล้วพี่น้องบัดนี้ก็ ปล่อยลงแม่เฒ่า <laughs> ขี่ไปไว้เลยโลด เออ
เบิ่งเฮือนพ่อเฒ่า
เห็นแล้ว เพิ่นนอนในรถไถคือเก่าบ่
ยังบ่เซา
โอ้ย
ชีวิต
โอ้ยเนาะอย่าให้เห็นเพิ่นได้ทงเพิ่นนั่นนี่เลย บ๊ายบาย เป็นอะไรเศร้าเลยบ่เจ็บนะ
ยังเจ็บอยู่
มีแต่คนเจ็บท้องพี่น้องอาการทรุดโทรม <laughs> อาการทรุดโทรม
แห้งหัวแห้งเงินเจ็บ
เออ เอาจังใดกะมาส่งมันฮอดเตาถ่านเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิกลับแล้วไปเวียกก่อนแม่เฒ่าเอ้ยค่ำเลย โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย ให้เพิ่นเอารถไว้พี่น้องเอ้ยรักษาไว้ดีๆเอาสบายดี
สบายดี
เศร้าไวๆ <laughs> โดยเอาคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเด้อเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี